เดี๋ยวแล้ว
ใครวิ่งเข้าไม่ได้อะ
ต้นไม้ใหญ่มันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเพื่อนเพื่อนเข้าไปแล้ว ก็เมื่อกี้เห็นศพมันล่วงสองตัวเลยมันตัวเอียงไปสองตัวเลย
กูลงเซิร์ฟเดิมโคตรเหี้ย
ไอ้กันเป็นบ้าเหรอ
ตายแล้วพี่ไอ้ผมมาเก็บ ของผมพี่
ตอนรีบ
ก็ตอนผมมาบ้านไอเนี่ยบ้านตะปิงอ่ะผมเห็นมันล่วงสองตัวรวดเลย ตัวเอียงสองตัวเลย ก็เรียกว่าหมดแล้วนะ
พี่เก็บไปอาฟ้าไงบ้างใครเนี่ย
แต่ไม่ยิงให้ไปเลย
ไปในบ้านเหรอ
สลามกูแนะ สลามเชิงกูแนะสลามเชิงกูแนะไอ้สัตว์
คนบ้ามันตายอ่ะ สองชั้นตายยัง
ตายแล้วพี่ไอ้เหี้ยไม่มียาด้วย เฮ้ยขอหาแม่มึงอ่ะกูไม่มียาไอ้เหี้ยนี่
อู่อะอู่แค่อะไรวะ ดีเฮดมั้งอู่อะ อู่ดีเฮดหมดเลย อิ่มกันปะล่ะ
อ่ะ
ใครมียาแบ่งผมปะ
มาที่พี่เต็ม
โรงพยาบาลจะบอกว่า
อย่าเก็บไปเด็กตอนเล็กอ่ะ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอาไปทำก่อผ้าหรือถ้าไม่อยากซ่อม
ไม่ผมซ่อม ดอนเยอะ
เอาไงเดียววะเนี่ย
กดไปในดี
เต็มเอายา
เฮ้ยอู่
ครับ
โอ้ยเชี่ยอู่ดิ
มาเลย
พวกมันหมดเลยนี่หว่ามันไม่ตีกัน
พี่นุกมียาเขียวปะ
ไม่มีเลยเบนเด็ด
นี่ไงได้ละยาปลุก
พี่มีตัววิ่งมาเห็นปะ
ตายตายตายลบสิบลบสิบ
มันไม่มาหรอกดีเฮดอ่ะ
ใครมีก่อนเล็ก
มันก็อยู่นั่นแหละ
เซิร์ฟเซตป่ะพี่
เอาไปดิ
เอาไงดีพี่ต่อดันอู่ไหม แต่มัน
ถ้าอยากรู้ว่าดันไหมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวน้องจัดให้
ใครข้าอยากมาฟังวะ
มีอยู่ไม่กี่คนหรอก
สิบสองก็มีสิบสอง
มันแทงอยู่วะกูว่าแล้ว
ตาย
บอกมีด้วย
เหี้ยกระเป๋าใหญ่ด้วย
เก็บยาไปเลยพี่ต่อ
แน่แน่
ไม่ใครมียาแบ่งขอน
เก็บเนี่ยเก็บยาไปดิเนี่ย
ปลุกอดีตไปเก็บ ยาแป๊บ
มันต้องขึ้นบ้านบุบด้วยคนนึงนะต้องขึ้นบ้านบุบด้วยสองคน
ทำให้หน่อยนะ
เดี๋ยวหน้ารอให้เดี๋ยวหน้ารอให้
มาบุกไป ได้ตัด
ขึ้นแล้ว
ปีนตั้งโล่ดิตั้งโล่
ผมมีระเบิดนะพี่ก้าโยงขึ้นไปเลยปะ
ปลาปลาเลยปลาเลย
อยู่ผม โล่
ติดอูแล้วพี่ จะไม่แตก อ่า น่าไปยืนบนโล่ละ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง มันจะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ตรงไอ้นี่เลยนั่นแหละ
ห้องคอม
ไฟเนอร์มีไฟเนอร์มี
ไปเนอร์
ตาย
ตายตาย ตาย ตาย
แล้วผมใส่พิก้าเต็มแม็ก
ข้างบนอีกสองตัว
หมดละแม็กหมดละไอ้เหี้ย แม็กสี่ เขาเหลือกี่ตัว
ปวดยางเห็นหลังมาก
พี่โอมีเหรอ
ใช่ใช่พี่โดน
คนเดียวตายเลยตรงเนี้ย
มาแล้ว
หมดแล้วข้างบนอ่ะ
หลังหลังไอ้ไอ้
บ้านแทงเข้าเยอะมากเลยอะไรอ่ะ
ข้างมาร์เก็ตอ่ะ
อ้าวยิงได้อีกหนึ่ง
ฮัลโหลบ้านแทงเข้าเหรอ
โอ้ยเหี้ยมันอยู่อ๋อโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วโดดข้างอู่ไปแล้ว ตาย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 แล้ว
ฮัลโหลบ้านแทงแคนแคนลงนะบ้านแทงอ่ะ
บ้านแทงแคนลง
สามตัว การการหน้าพี่กัน
เปิดกูเก็บแม็กกัน
ตามมากัน ตีอยู่แล้วตีอยู่แล้วสามตัว
บ้านบุกเจ็บบ้านบุกบ้านบุกบ้านบุก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้ผมมีช่วยหน่อยช่วยหน่อย สองตัว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตายสองตายสอง
สี่สี่สี่
ตัวแม็กนอกอ่ะ
ตายยังกันตายยังตัวนึง
สี่เหรอ
ใช่ใช่
ตัวนึงไปไหนกัน
กี่ตัว
อยู่ข้างนอก
นอกไหน
ล็อกให้กัน
ไกลไกล
ไม่ไม่มันมีตัวมีกล่องผ้าเข้ามาตัวนึง นี่อ่ะ เนี่ย
ตายตายตายเหลือยี่สิบ
ปล่อย
โยมข้างหน้ากัน
ไม่เยอะมากไปสิบเลย เก็บมากกันเอาดิ กันออกกันปัดอีกกัน
ตาย
สองตัวกัน
User joined your channel. User joined your channel.
ตัวยิงเขาเยอะมากครับเราไปได้ไหม
ตาย
มีกันมีมีเราไปเก็บไปก่อน
โอเคพี่เซิร์ฟแล้ว
อยู่สิบ
แต่มาเดี๋ยวตัวเดียวกันทำเลยเราอะ
โอเคกำลังลงครับ
กันหลังบ้านกันทำกันทำเอาไว้ สองตัวกัน หลายตัวกันหลายตัว
โอ้เต็มเลยนี่ว่าสามตัวเลย
เยอะเยอะมาแทง
โอ้โหเกือบแปดห้า
สามตัวเหรอฝ่ายก่อนงั้น
สามตัว
ผมไม่อยู่หน้าเมืองเลยพี่เอ้ย
User left your channel.
เข้าไม่ได้
โอมอยู่สองชั้นเหรอ
ผมอยู่ก็ช่วยกันนะ สบายว่ะ เพื่อนอู่คนนึงได้ปะ
โอ้มันเล่นบนเขาอะไรแบบพวกมันเหี้ย
ต้องเล่น บนคน
พวกมันเล่นบน
มันจะดันนะมันจะดันนะ
ใช้งานไป
เว้ยเฮีย
เอสใครเนี่ยเอสใครเนี่ยผมเก็บเล่นก่อนนะ
ได้เลย
ก่อน
มาหมุนแล้ว
ผมอยากคิดว่า จำจ้ำ
เหมือนกันนะแต่ไม่ได้หรอกเอาเล่นก่อน
User joined your channel.
เฮ้ย
ที่ไหนที่ไหน
ตายแล้วเข้าแล้ว
เยอะมาทำ
เฮ้ย
เอาแล้ว
อ่าห้องคอมหน้า
ตายห้องคอมไป
ไปไปไป
ไปอีกไปอีก
ใครอยู่บ้านแดงเราด้วยพี่
บอกเลยนะตายแล้วเข้าเข้ายาก
ตายตาย
มันเป็นแคน
ไป
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ต้องไปหนึ่ง
ข้ามไปโรงพยาบาลตัวหนึ่งเป่าใหญ่
ปืนหนึ่งกู
แคนแคนเดียวแคนเดียวอยู่ข้างตลอด
เชื่อเพื่อนหน้าวูดิเพื่อนอ่ะใครอ่ะ
ตายตายตาย
โรงพยาบาลมีพี่เราวิ่งไป
ดูเรา
บ้านแพงบ้านแพงตัว
มาเยอะมากลงมามาเยอะ
เฮ้ยปาระเบิดปาระเบิดมา
บ้านหลังบ้าน
ตายแล้ว
บ้านฟาร์มเสือกว่ะ
User joined your channel.
หน้าอู่เล็กนี่
เนี่ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยไล่ไล่ตัวนึงตัวนึงตายตาย
เฮ้ยบ้านพัง
หลังมาไอ้เหี้ยหน้าโรงพยาบาลออกมา กำลังใส่แม็กอยู่เลยเหี้ย